สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับ อีกหนึ่ง อี พี นะครับวันนี้พามาดูดอกดาวเรืองครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับอากาศร้อนๆเลยนะครับ ใกล้จะเข้าหน้าแล้งแบบเต็มตัวนะครับท่านผู้ชม แต่สวนนี้แปลงนี้นะครับเขามีวิธีการปลูกนะครับดอกดาวเรืองจนประสบความสำเร็จนะครับแล้วสู้กับฤดูร้อนแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปชมรายละเอียดว่าเขามีวิธีการปลูกยังไงนะครับดูแลแบบไหนเตรียมดินยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเรื่องของการขายนะครับไปดูว่าเขามียอดขายยังไงนะครับจนประสบความสำเร็จแบบนี้กับแปลงของพี่ชายครับอยู่อยู่ด้านหลังนะครับไปไปดูนะครับ อ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนดาวเรืองกันก่อนนะครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำลังจะตัดดอกดาวเรืองเลย
ใช่
อันนี้ปลูกมานานแค่ไหนแล้วครับ
อันนี้ใช้ระยะเวลาแค่ห้าสิบกว่าวันนะครับ
ห้าสิบกว่าวันดอกเหลืองอลามขนาดนี้แล้ว
ครับ
ยอดจริงๆครับแปลงนี้ พี่ครับแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยครับ
ผมชื่อศักดิ์ชัยถนอมสมบัตินะครับ อยู่ที่ เทศบาลตำบลบัวบาน บ้านโคกใหญ่โคกคำทางไป บ้านเวอร์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อืมที่นี่คือจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านผู้ชมครับ มาไปชมรายละเอียดกันหน่อยครับว่า ดอกดาวเรืองเนี่ยปลูกยากแค่ไหนเราต้องเตรียมอะไรกันก่อนนะครับ
เชิญเดินชมเลยครับ
ช่วงแรกๆเนี่ยเราต้องเตรียมดินเตรียมอะไรยังไงครับ
เราเราจะต้องมีการไถ ไถแล้วก็ต้องตากดินนะครับ พอไถเราตากดินเสร็จปุ๊บ
อืม
เราก็ กะว่าให้ หญ้าตาย รากแห้ง จากนั้นเราก็ใช้รถปั่น
อืม อ๋อ
ปั่นให้ดิน ละเอียดให้ดินนวลซะก่อนนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะตะกุยหญ้ารากหญ้าขึ้นมานะครับ
ครับ
จากนั้นพอเราปั่นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็ ให้ คนของเราเนี่ย เอาคาดมาเก็บ รากหญ้าเก็บอะไรออกให้หมดนะครับเพราะว่า
อืม
จะต้องกำจัดวัชพืชไปในตัวด้วยนะครับ นี่คือขั้นตอนขั้นแรกนะครับ
ขั้นแรกก็คือหนึ่งเตรียมดินนะครับ
ครับ
ปั่นดินให้เรียบร้อยหญ้านี่ต้องไม่มีเลย
ไถ หญ้านี้ เอาออกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ
โอ้นี่ครับนี่ครับ
อืม อ่าเชิญดูได้
อ่ามาดูรายละเอียดครับ
ได้เลยนะครับ
นี่ครับริมทางแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม แปลงนี้ตั้งแต่ผมขับรถเข้ามานี่โอ้โหสีเหลืองอร่ามนะครับ สวยงามสดใสจริงๆ หลังจากที่เตรียมดินนะครับ เสร็จปุ๊บเมล็ดพันธุ์คันนี้ เอาเมล็ดพันธุ์มาจากที่ไหนครับ
อ่าเราเราเพาะเราเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับ เราเพาะเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราจะใช้ระยะเวลา ในการเพาะเมล็ดพันธุ์เนี่ยใช้ระยะเวลาจาก เพาะเมล็ดไปจะถึงงอกนี่สามวัน
อืม
เมล็ดก็จะงอก ทีนี้สามวันนี้เรายังเอาลงปลูกไม่ได้นะครับ
ครับ
เราจะต้องให้ระยะเวลาของการเจริญเติบโตของต้นกล้าอยู่ในเกณฑ์ สิบกว่าวันสิบ สิบเจ็ดวันนะครับ
ประมาณนี้ก็
อย่าให้มันเกินยี่สิบวัน
ประมาณไม่เกินสองอาทิตย์เศษๆเนาะประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับแล้วจากนั้นเราก็ก่อนที่จะปลูก เราก็ต้องรดน้ำ ก่อนที่เราจะเอากล้าลงดินเนี่ยนะครับเราต้องรดน้ำให้ชุ่มหนึ่ง
อืม ให้ดินให้ดินเขามีความชื้นเนาะ
ให้ดินชุ่มอ่าสักหนึ่งวันก่อน
ครับ
จากนั้นเราถึงจะนำ ต้นกล้า มา ลงปลูกในแปลงแต่ละแปลงแต่ละแปลงนะครับ
ลงอีกทีหนึ่ง อ๋อ
ระยะ ระยะการปลูก
ครับแต่ละช่วง
อ่าแต่ละช่องระหว่างต้นระหว่างแถวก็สามสิบคูณสี่สิบอย่างนี้นะครับ
อืม นี่เนาะแต่ละ
สามสิบคูณสี่สิบเซน
หมายถึงว่าถ้าในแนวยาวแบบนี้ก็คือสามสิบใช่ไหมครับแบบเนี้ย
อ่า
สี่สิบคือห่าง
สี่สิบนี่คือคือห่างนะครับ
อ๋อมันมีสองแถวใช่ไหมครับอันนี้หนึ่งแถวสองแถวแบบนี้เนาะ
ครับ ครับหรือจะเอาสี่สิบคูณสี่สิบเซนก็ได้นะครับ
อ๋อ
อืม หรือจะเอาสามสิบคูณสามสิบเซนก็ได้นี่คือหน้าหน้าหน้าหนาวหรือหน้าแล้งนะครับหน้าร้อนนะครับ
อันนี้ อ๋อครับ
อืมตัวนี้ตัวนี้เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยนะครับ
ครับ
ไม่เหมือนกับการทำนาต้องใช้น้ำเยอะนะครับการทำนาปังใช้น้ำเยอะมากอันนี้
อืม ครับ
ใช้น้ำแบบประหยัดนะครับ
ใช้ใช้น้ำน้อยที่สุด
ครับ
อืม
เราเราก็วางระบบน้ำนะครับ เรา
ไม่ได้ติดสปริงเกอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับหรือว่า
เราเราเราวางเป็นระบบน้ำน้ำพุ่งนะครับ
อ๋อ
อืมมันมันก็เลยประหยัดน้ำครับ
น้ำพุ่งนะครับนี่ฮะจะมีท่อนะครับท่านผู้ชมเราจะเห็นท่อ
อ่ามันเป็นสายท่อน้ำนะครับ
นี่อาจจะไม่เห็นนะแหวกไปดูครับนี่ครับ ด้านล่างเป็นท่อน้ำแบบนี้นะครับ
ครับ ทีนี้มันก็มันก็จะค่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆน้ำก็จะพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม ครับ
โดยที่ว่าเราไม่ต้องไป
คล้ายๆกับระบบน้ำหยดแต่ว่าเราก็ให้คล้ายๆสปริงเกอร์นะครับเล็กๆเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ นี่รายละเอียดครับตอนนี้ก็มาตัดนะครับ
วันนี้วันนี้ก็เมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนนี้วันซืนนี้ก็ตัดส่ง ลูกค้านะครับทีนี้
โอ้
อ่า ช่องทางการขายใช่ไหม
ครับ
อ่าเอาการดูแลก่อนไหมก่อนที่จะไปถึงการขาย
อ่าพูดถึงเรื่องการดูแลกันก่อนครับว่า
การดูแลเนี่ยเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ครับ
มูลไก่มูลวัวเงี้ยนะครับการ
อืมอืม
ผสมคลุกเคล้า ระยะเริ่มต้น
ครับ
จากนั้นเราก็ ปลูกไปนะครับ พอปลูกไปได้สัก ห้าวันเราก็ค่อยๆบำรุงทางเคมีหน่อยเพราะว่ามันเป็นพืชระยะสั้น
ครับ อื ม ครับ
เราต้องมีการให้ปุ๋ยทางเคมีบ้าง
แล้วก็มีใส่ปุ๋ยบ้าง
บวกกับอินทรีย์ครับ
คราวนี้
และอืม
เวลาเราให้ปุ๋ยเนี่ยครับเราให้แบบไหนครับ
อ่า ให้ปุ๋ยทางดินก็ได้ครับ แล้วเราก็ให้น้ำตาม
ก็คือเราโรยไปตาม
โรย
ต้นไปเลยใช่ไหมครับ
โรยไปตามแนวของของต้นดาวเรืองเลยแต่ว่า
อ๋อ
เราก็อย่าให้ใกล้โคนต้นมาก เดี๋ยวต้นมันจะเฉาต้นมันจะน็อกกันนะครับ
พอเหมาะพอควรไปอ่า
ครับ อืม อ้าวเลือก
อันนี้พอให้ปุ๋ยเสร็จปุ๊บ แล้วก็น้ำเนี่ยเราให้ยังไงครับ หมายถึงว่าเช้าเย็นแบบไหนครับ
น้ำเราให้วันละครั้งก็เพียงพอแล้วครับ ตัวนี้
หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งนี่ช่วงไหนครับ ช่วงเช้าหรือช่วงไหนครับ
ช่วง ทั้งวันแหละครับตอนตอนไหนก็ได้เราค่อยๆให้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะให้ครบครบทุกแปลงนะครับ
ดูแล้วมันชื้น โอ้
อืม
แสดง
เราให้วันละครั้งก็พอแล้ว
แสดงว่าเราไม่ต้องแบ่งเวลาว่าเป็นเช้าเป็นเย็นก็คือ
ตัวนี้ตัวนี้ไม่เกี่ยวหรอกครับ เพราะว่าเพ้ราะว่ามันเป็นพืชที่ชอบแสงแดดอยู่แล้วนะครับ
โอ อื ม
ครับ
อันนี้คือการดูแลเบื้องต้นเลยเอาง่ายๆว่ามีปุ๋ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
อืมฮอร์โมนด้วยนะครับ
ระบบน้ำ อ๋อมีฮอร์โมน
ทีนี้เราก็ต้องดูพวก อ่ามีหนอนไหมมีแมลงไหม
ครับ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาเราก็ใช้ชีวภาพเข้าไปนะครับ
อืม
อ่าน้ำหมักชีวภาพน้ำสะเดา
ครับ
อ่าพวกนี้นะครับ อ่าน้ำเอา ยาฉุนมาหมัก
ยาฉุน อ๋อ
อืมยาฉุนมาหมัก แล้วเราก็พ่น
อันนี้ช่วยอะไรครับ ยาฉุนนี่เกี่ยวกับอะไรครับ
อ่าไล่แมลงไล่หนอนไล่เพลี้ยอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้ที่จะเข้ามารบกวน
อ๋อ เอาง่ายๆว่าแปลงนี้ไม่มีสารเคมี
ก็
ฉีดพ่นกับแมลงอะไรพวกนี้ไม่มี
มันก็มีนิดหน่อยคือพวกยาสารพวกปุ๋ยเคมี
อ๋อเฉพาะปุ๋ยเคมี
ที่เรามาผสมบวกบวกกับอินทรีย์
อ๋อ
ถ้างั้นมันก็จะไม่ไม่โตเท่าที่ควรนะครับ
เอาง่ายๆว่าเรื่องปุ๋ยเรามีสารเคมีอยู่เล็กน้อยแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องพวกยาฉีดพ่นแมลงอันนี้ไม่มีแน่นอน
ครับ
เพราะเรามียาฉุนใช่ไหมครับ
พวกเป็นพวกสารสกัด
สกัด
พวกสารสะเดาพวก
อ๋อธรรมชาติ
ยาฉุนพวกนี้นะครับ
ครับครับ
อืม
วันนี้หลังจากที่บอกว่าดูแลแล้ว อันนี้มาเก็บใช่ไหมครับ
ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังจะทำการ
นี่ โอ้นี่ครับดอก
ตัดดอกดาวเรือง
ดูครับท่านผู้ชม
เพื่อส่งให้กับ
เกือบประมาณ
ลูกค้า
ห้าเซนได้ไหมครับเนี่ย
ไอ้แปดเซนฮะแปดเซนครับ
แปดเซนเลยเหรอโอ้ ดูเนี่ยท่านผู้ชม
เมื่อวานนี้เก้าถึงสิบเซนนะครับตัดส่งลูกืค้า
อ ม มีสเปคก็คือ เก้าถึงสิบ เซน
ช่วงนี้เราจะตัดไซส์จัมโบ้
ครับ
พิเศษ
ครับ
คือแปด เก้า สิบเซนครับแปดเซนเก้าเซนสิบเซนนะครับ
อยู่ในช่วงนี้นะครับโอ
ครับอยู่ในช่วงระยะระยะตัดครั้งแรกนะครับ
้
ทีนี้
อืม
ต่อไปเราก็จะตัดไซส์ใหญ่ รุ่นแปดเซนลงไปแปดเซนเจ็ดเซนนะครับ
อ๋อ
อืมนี่คือ
อันนี้ช่วงอยู่ประมาณนี้
นี่คือการการที่จะตัดส่งลูกค้ามันเป็นเบอร์
คราวนี้ ผมถามหน่อยว่าถ้าเป็นดอก
อ่า
แปด เซนลงมานี่ดอกกี่บาทครับ
ตอนนี้ดาวเรืองนี่ มันเป็นช่วงฤดูกาลของดาวเรืองนะครับ
ครับ
ถ้าแปดเซนลงมานี่ก็คงจะอยู่ในเกณฑ์เก้าสิบตังค์แปดสิบตังค์นะครับ
อื
แต่ถ้าแปดเซนขึ้นไปนี้ตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์
ม
หนึ่งบาทขึ้น
หนึ่งบาทขึ้นไป
ครับ
ตั้งต้นที่ แปด เซน ถ้า แปด เซน เห็นแน่นอนว่าดอกละ หนึ่ง บาท
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าทำได้ล้านดอกได้เท่าไหร่ครับ
ก็นับเอาเลยครับ
หนึ่งล้านบาทโอ้นี่นะครับท่านผู้ชม
ครับ ผมไม่อยากจะนับนะครับ ลองแพนไปทางทางแปลงใหญ่ๆดูสิครับว่า
สุดยอดนี่ฮะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ดาวเรืองจะเยอะขนาดไหนนะครับ
โอ้ดูครับ ถ้าบอกว่าเก็บแปดเซนขึ้นไปนะครับหนึ่งดอกหนึ่งบาทนะท่านผู้ชมนะเราคูณไปครับสักสามแสนดอกก็พอละอ่ะนี่ครับ โอ้เยอะมากครับท่านผู้ชม นะครับอีกหนึ่ง อี พี ครับในเรื่องของรายละเอียดการปลูกดอกดาวเรืองครับท่านผู้ชม คราวนี้ ตอนนี้ถามหน่อยครับก่อนที่เราจะเก็บเนี่ยอายุเขาเนี่ยก่อนที่จะเก็บเนี่ยประมาณกี่เดือนครับถึงจะเก็บได้
ตัวนี้เป็นเป็นพืชระยะสั้นนะครับ ใช้เวลาไม่นาน
อืม ครับ
ก็ สี่สิบแปดถึงห้าสิบวันเราก็เริ่มเก็บ ดอก
สี่สิบแปดถึงห้าสิบวัน
ตัดดอกส่งลูกค้าส่งแม่ค้าได้แล้วครับ
ไม่เกินสามเดือนสองเดือนเศษๆเอง
เดือนเศษๆสิครับ
เดือนเศษๆใช่ไหม
ครับ
ไม่ถึงสองเดือน
เดือน
โอ
เศษเศษเดือนนิด
้ เมื่อกี้ผมก็หลงไปก็นึกว่าหกสิบกว่าวัน
ๆไม่ไม่
อันนี้แค่สี่สิบห้าถึงห้าสิบวันโดยเฉลี่ยประมาณนี้
ครับ สี่สิบแปดวันก็เก็บได้
โอ
สบายๆเลยครับเงินก็เห็น้แล้วนะครับ
ต่อมาครับบอกว่าเก็บได้แล้วการตลาดนี่ยังไงครับ
การตลาดนี่มันมีช่องทางหนึ่ง
ครับ
นะครับแม่ค้าอยู่ใกล้บ้านเรา
อืม
สอง แม่ค้าอยู่ใกล้บ้านเราสอง ขายทาง อินเทอร์เน็ต
ออนไลน์
ออนไลน์เฟซบุ๊ก
โอ
อย่างเงี้ยนะครับ
้
เดี๋ยวแม่ค้าอยู่ทั่วทุกสารทิศ
ครับ
เขาก็จะติดต่อเราเข้ามา
อื
บางเจ้าก็หมื่นดอกสองหมื่นดอกงี้บางเจ้าก็ห้าพันบางเจ้าก็พัน
ม โอ้โห ครับ
เริ่มตั้งแต่แม่ค้าวิ่งผ่านไปผ่านมา
เขาเห็น
เขาเห็นเขาก็วิ่งเข้ามาซื้อแล้วครับตอนนี้
โอ้
อย่างน้อยๆแม่ค้าขายจำหน่ายพวงมาลัย
ครับ
ต่างๆ
อ่า
เขาเห็น
ตามสี่แยกสามแยกก็วานไป
อันนี้มันก็เป็นการสร้าง รายได้ให้กับ แม่ค้าต่างๆด้วยให้เราด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นอ่าว่ามา
แล้วก็ แล้วก็ใกล้เลยเนาะ
ฮะ
โซนนี้ก็เพราะว่าเส้นทางใหญ่ก็อยู่เส้นนี้นะครับเส้นกาฬสินธุ์เนี่ยครับท่านผู้ชม
ครับครับ ครับ มันก็เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับ พวกเราด้วยให้กับ
อื ม
แรงงานในท้องที่ด้วย
ครับครับ
เวลาเราปรับดินปรุงดินต่างๆเวลาเราตัดดอกเราก็จ้างคนในละแวกแถวนี้มาช่วยกันนะครับ
โอ้กระจายรายได้ในชุมชนอืมนี่นะครับข้อดีเลยฮะท่านผู้ชม
ใช่ครับอืม ครับ
แบบนี้นะครับนี่คือการตลาดนะครับท่านไหนนะครับที่สนใจเนาะนะครับก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างคลิปวิดีโอมาได้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ครับสุดท้ายรายการแล้วเนาะ
ครับ
นะครับต้องขอบคุณพี่ชายไปอย่างสูงนะครับที่ให้มาถ่ายทำสวนดาวเรืองวันนี้
ครับ
นะครับ
ใครสนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อของผมนะครับ
อ่า
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์นะครับ
นี่เลยครับติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างคลิปวิดีโอมาได้เลยนะครับ อ่ะสุดท้ายรายการจริงๆเลยครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับผมช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับกับคุณชายนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ